ยำหอย <laughs> เหลือกุ้งย่างกับหอยหอมย่าง สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงอ้นพาเที่ยวนะครับ EP นี้นะครับเรากำลังเดินทางไปปิกนิกริมทะเลนะครับ ที่หาดสวนสนระยองนะฮะ สาเหตุที่เราไปปิกนิกที่หาดสวนสนนะฮะก็เนื่องมาจากนะครับ EP ที่แล้วนะฮะที่เราไปกางเต็นท์สวนมะแก้วรีสอร์ทนะครับ เราได้แวะเก็บบรรยากาศที่หาดสวนสนแล้วฮะแล้วก็ คือบรรยากาศดีมากๆนะครับน่านั่งพักผ่อนนะฮะเพราะว่ามีร่ม ตลอดทั้งวันนะครับ แล้วก็มีลม ตลอดด้วยนะฮะไม่ร้อนนะฮะวันนี้ก็เลย ตั้งใจนะครับ จะไปปิกนิกริมทะเลนะฮะที่หาดสวนสนกันนะครับ โดยเราจะไปแวะซื้อกับข้าวหรืออาหารก่อนนะฮะที่ ตลาดอาหารทะเลสดสวนสนนะครับ ไปดู อาหารทะเลเล็กๆน้อยๆนะฮะมาทำกินกันนะครับ ที่หาดสวนสนเนาะนะครับ ไปฮะไปดูกันว่าหาดสวนสนบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็จะสวยงามมากน้อยแค่ไหนนะครับไปฮะเดินทางกันเลยครับผม อีกประมาณ 20 นาทีนะครับก็จะถึง หาดสวนสนระยองนี่ฮะเจอป้ายแล้วหาดสวนสน จะเปิดไฟเลี้ยวเลยนะ ตรงเลี้ยวต้องระวังดีๆนะครับทุกคน เป็นแยกวัดใจนะครับ ครับไปอีกประมาณ 4 กิโลก็จะถึง นะฮะเราจะวิ่งเร็วมากๆ นะฮะถ้าเรามองเห็นตึกข้างหน้าไกลๆนี่แสดงว่าถึงแล้วนะทุกคน หาดสวนสนระยองนะครับ แต่นี้ก็ประมาณ 7:30 นะฮะหาดสวนสนจะห่างจากบ้านเราประมาณ 70 กิโลนะทุกคน แต่ถ้าใครจะมาก็ปักหมุดที่หาดสวนสนได้เลยนะครับไม่มีหลง เพราะว่าที่นี่ก็จะมีท่าเรือไปเกาะเสม็ดด้วยนะครับทุกคน ตรงหาดสวนสนเราก็จะสามารถมองเห็นเกาะเสม็ดแต่ไกลเลย นี่ฮะทะเลอยู่ข้างหน้าเราเลยนะครับหาดสวนสนที่เลี้ยวขวานี่ก็จะไปบ้านเพนะครับทุกคนก็จะมีตลาดอาหารทะเลสดบ้านเพด้วยนะครับ ตลาดร้อยเสาอะไรพวกนี้ เราก็สามารถแวะไปซื้อได้นะครับ ข้างขวา ก็จะมีพวกห้างสรรพสินค้า ถ้าเป็นด้านขวาเนาะเราก็จะเป็นท่าเรือ ข้ามไปเกาะเสม็ดด้วยนะครับ นี่ฮะทะเลอยู่หน้าเราเลยโอ้บรรยากาศดีอยู่ เราจะเลี้ยวซ้ายนะครับไปหาที่นั่งตรงหน้าสวนพฤกษศาสตร์กันนะฮะ นี่ฮะถึงแล้วหาดสวนสนระยอง เริ่มมีนักท่องเที่ยวมาจับจองที่แล้วนะทุกคน เริ่มมีมาบ้างแล้วนะฮะตอนเช้า บรรยากาศถนนเลียบหาดสวนสนฮะตอนนี้บรรยากาศดีมากๆนะครับ นี่ฮะเราสามารถนั่งได้เลยนะทุกคนปิ้งย่างได้ด้วยนะครับ จะเป็นร่มไม้อย่างนี้เลยร่มสน แต่เราจะไปนั่งตรงข้ามหน้าสวนพฤกษศาสตร์นะครับเพราะจะมีห้องน้ำให้เข้านะทุกคนแนะนำตรงนั้นเลยนะครับ ถ้าใครมา นี่ฮะแนะนำให้นั่งตรงข้ามนี้เลย สวนพฤกษศาสตร์บ้านเพนะฮะ ว่าเรานั่งฝั่งตรงข้ามแล้วก็จะมาเข้าห้องน้ำฝั่งนี้ได้เลยมีคนมากางเต็นท์ด้วย นี่ฮะเริ่มมีคนมาจับจองพื้นที่แล้วนะ บรรยากาศร่มรื่นมากๆนะครับ นี่ฮะถ่ายให้ดูยาวๆเลยถนนเลียบหาดสวนสนยามเช้านะทุกคน ตอนนี้ 7:35 น.บรรยากาศร่มรื่นมากๆนะครับ ดังที่เห็นในวิดีโอนี้เลย โอเคอยู่นะฮะเดี๋ยวผมไปซื้ออาหารก่อนนะฮะเดี๋ยวจะมารีวิว สวนพฤกษศาสตร์ แล้วก็หาจุดนั่งเหมาะๆรับลมชมวิวกันนะครับเรามาถึงตลาดอาหารทะเลสด สวนสนเลยนะทุกคน จะมีกลางร่มมีที่นั่งให้เยอะแยะเลย วันหยุด นะฮะบรรยากาศริมหาดสวนสน ตรงนี้ใกล้ๆกับตลาดอาหารทะเลสดฮะโอ้คนเยอะแยะเลยเดี๋ยวต้องหาที่จอดรถก่อน เดี๋ยวไปจอดหน้าร้านสะดวกซื้อ เราจะได้ซื้ออย่างอื่นด้วยนะครับ ได้อะไรมา ขนมนมเนย มาไปซื้อขนมมาเตรียมแล้วไปฮะไปหาของกินกัน ได้ขนมมาแล้วนะเมื่อกี้ นี่ฮะบรรยากาศคึกคักเลยปลาหมึก ตัวใหญ่ๆเลยเอาไหม โอ้ปลาหมึก ได้เลย
สุกแล้วค่ะ แค่อุ่นให้มันเกรียมๆหน่อย
เลือกเลย
จ้า
น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ด มีโจ๊กด้วยนะทุกคนตอนเช้า โอ้โหร้านค้าคึกคักเลยนะครับวันอาทิตย์วันนี้ แต่น่าจะมีแทบทุกอย่างเลยทุกคนที่นี่ ถ้ามาเที่ยวหาดสวนสนทุกคนไม่ต้องซื้ออะไรมาก็ได้นะทุกคน มาซื้อที่หาดได้เลยฮะตรงตลาดอาหารที่สดหาดสวนสนก็มีของขายเยอะมีทุกอย่างเลย มีข้าวเหนียวส้มตำอาหารตามสั่งข้าวกล่อง มีหมดเลยนะทุกคน มีร้านอาหารด้วย ได้ปลาหมึกย่างมาเลยนะของจะซื้อของสด
เออซีฟู้ด
หรือจะเอาสุกเลย <laughs> ไปดูฮะว่ามีอะไรบ้างนะครับ มีอะไรหอยแมงภู่ อะไรนะครับย่าง
ย่าง40ต่อโลนะหนู
40
แล้วก็นึ่งจะ30ต่อโลค่ะ
ถ้าไม่ถึงโลเหรอครับ
20ถ้าย่างนะอาจจะ20หมดเลยถ้าครึ่งโล
อ๋อตามจำนวนอ๋อโอเคโอเคงั้น
ได้ เอาแบบไหนดี
ให้แกทำให้เลยก็ได้
อ๋อกิโล
อันนี้ครึ่งโล
ได้เลย จะเทียบบนฟูเขาเลยสแกนได้
แล้วก็อันนี้ครึ่งโลนะครับ
หนูเอาย่างหรือเอาลวก
อันนี้ย่าง
อันนี้
ลวก
โอเค
หรือย่างอร่อยอันไหนอร่อยกว่ากัน
ถ้าอันนี้ย่างอร่อยแต่ถ้าอันนี้ลวกก็ได้
เดี๋ยวจะย่างหมดเลย
นี่หนูจะย่างเลย
ย่างเลยก็ได้ โอเคครับ อดใจไม่ไหวแล้วลองชิมก่อน <laughs> เนี่ย พูดเลยรีวิวที่จริงใจ
อร่อย
ได้นะคะ
เห็นแม่บ้านกำลังสนใจยำหอยเอาเลย เราจะได้ไม่ต้องทำซื้อไปกิน
เอายำ100 1ชุด
เอาชุดหนึ่งนะป้า มีครบทุกอย่างแล้วที่นี่ อันนี้ก้ามปู อันนี้ปูดอง
100 เดียวค่ะปูดองค่ะชิมได้เลยกล้าปูค่ะ
ถุงละ 100 อันนี้ก้างปูถุงละ100ย่างให้แล้วด้วย
ค่ะ
อันนี้น้ำจิ้มขวดเท่าไหร่ครับ
คนละ30คู่หนึ่ง50
ขวดละ30
ไหมคะค้อนทานได้เลยจ้า ดูก่อนได้นะคะใหม่ๆเลย
ครับ นี่ฮะบรรยากาศขายริมทะเลเลยนะมีขายครบเลยนะทุกคนไม่ต้อง ซีเรียสเรื่องอาหารการกินเลยมาที่นี่
ถามได้นะจ๊ะ
อันนี้หอยอะไรล่ะครับ
หอยโข่ง
หอยโข่ง
ตัว100จ้า
โอ้
แบบต้มแล้วก็มีนะคะเนี่ย
ครับ เดี๋ยวพาเดินมาดูข้างๆตลาดอาหารทะเลสดหาดสวนสนบรรยากาศเป็นไงบ้าง นะบรรยากาศจะเป็นอย่างนี้เลย นี่ฮะตรงนี้จะเป็นอาหารตลาดอาหารทะเลสดนะทุกคนยาวถึงโน้น ก็จะริมทะเลอย่างนี้เลยมีขึ้นมาจากเรือประมงเลยนะอาหารทะเล นี่ฮะแต่วันนี้จะเป็นร้านอาหาร แล้วก็มีเก้าอี้ให้นั่ง โอ้บรรยากาศดีนะ ตอนนี้น้ำน่าจะลงนะทุกคนบรรยากาศดีมาก มีเด็กลงเล่นน้ำแล้ว ได้อะไรมาแล้ว
ได้ปลาหมึกกับ
ยำหอย <laughs> ไปเหลือกุ้งย่างกับหอยหอมย่างนะครับ
ยำหอยนางรม ซื้อได้ไปกินอีก
น้องอย่าโลภาสิ <laughs> มันกินไม่หมดเดี๋ยวครับ
ก็เขาไม่ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยแต่ว่าเขามีให้ชิมด้วยนะ
น้องลองไหมล่ะเอา รสที่น้องกินนั่นแหละก็กินกับน้องอะไร ตรงไหน
ไม่หนูนี่ไงที่เขาตำขายอยู่ข้างหน้าเขามีให้ชิมนะ
เออลองชิมก็ได้มันจะเผ็ดหรือเปล่าไม่
เองต้องชิมเพราะว่าตัวเองเป็นคนกินเขากินอะไรก็ได้
ครับ นี่ฮะตอนแรกว่าจะซื้ออาหารทะเลสดไปทำกินกันฮะไปมาเราซื้อสำเร็จรูปเลย เพราะว่า
เรา
พ่อค้าแม่ค้ารับทำให้ด้วย ดีมากเลยนะฮะไม่ต้องทำเลย ชิมน้ำจิ้มก่อน
ก็ทิ้งนี่
โอเค ขายยังไงครับ
กระปุกละ50ค่ะ
ถุง50แล้วเป็นถุง
เหมือนกันลูก
เอาแบบไหนขอบคุณค่ะ
กระปุกละ50 บาท น้ำจิ้ม เพียงว่า ครับผม ตอนแรกว่าจะซื้อไปทำไปมาไม่ได้ซื้อแล้ว สำเร็จรูปหมดทุกอย่าง
อันนี้ง่าย
เพราะว่าแม่ค้าเขาก็ย่างให้ด้วย
แต่ว่าไม่ใส่น้ำใส่อะไรนะลูกมะนาวล้วนๆมะนาวน้ำปลาอย่างเงี้ย
ครับผม เราทำเองก็ไม่อร่อยอะไรหรอก
มันก็เราก็ชินไงอร่อยไม่อร่อยก็ต้องกิน
เราทำแบบบ้านๆเราเนาะ
เออทำแบบบ้านๆค่ะ
ขอบคุณครับป้า
ค่ะ
เขาขายทั้งวันไหมครับ
ทั้งวันลูกทั้งวันเย็นถึงเย็นน่ะแล้วแต่ของอะไรหมดก็หมดแต่ว่าก็มีมาเรื่อยๆเสาร์อาทิตย์เยอะๆค่ะ
พอเสาร์อาทิตย์ก็คึกคักหน่อย อ๋อ โอเคขอบคุณครับ ครับนี่ฮะได้น้ำจิ้มซีฟู้ดมาแล้วสรุปคือไม่ได้ตามแล้ว ของกินเยอะเลย
จะไปซื้อส้มตำ
นี่นะกินไม่หมดแล้ววันเนี้ย ซีฟู้ดเดี๋ยวไปหาส้มตำกัน
รู้ขอโทษ
ส้มตำวัดดวง
ซื้อส้ม ตำซื้อตำมะม่วง
ตำมะม่วงก็ได้ ต้มตำกินบ่อยแล้ว กับข้าวเหนียวพอไม่ให้แสบท้อง ไปเลย
ถูกใจปลาหมึกร้านนี้น้ำจิ้มอร่อย
เราหาส้มตำก่อน
ตำมะม่วงเหรอ
เออ
แล้วตำอะไร
เอาตามที่น้องอยากกินเลย อันนี้คือบรรยากาศ ข้างๆตลาดสด ตลาดขายอาหารทะเลสดหาดสวนสนนะทุกคนดูบรรยากาศยามเช้า
พี่เบลมาอีกรอบนึง
เอาใส่เลยก็ได้
นี่ฮะได้ของกินมาแล้วเต็มไม้เต็มมือเลย
เยอะมาก
<laughs> ไปฮะไปหาจองที่นั่งกันไม่รู้จะทันหรือเปล่าวันนี้วันอาทิตย์ด้วย ไปฮะได้ของกินเต็มไม้เต็มมือเลยนะครับทุกคน ตอนแรกเราคุยกันว่าเราจะซื้อของสดแล้วก็ไปทำกินกันนะฮะพอดีมาตลาด
500
อาหารทะเลสดสวนสนแล้วนะครับแม่ค้าเขารับย่างด้วย ถ้าเป็นกิโลกิโลละ 30-40 บาทนะฮะถ้าครึ่งโลก็20 บาท ก็คิดบวกขึ้นไปตามจำนวนที่เราซื้อเนาะก็ถือว่าไม่แพงนะครับ โอเคอยู่น้ำจิ้มก็มีขายทุกอย่างเลยอาหารตามสั่งส้มตำอะไรอย่างนี้นะ ก็ขับเลยหาดสวนสนมาหน่อยนึงนะครับถ้ามาทางตลาดบ้านเพเนาะนะครับ ถือว่าโอเคเลย
ไป500 บาท
ซื้อกันสะบั้นหันแหลกเลยครับไม่รู้จะกินหมดหรือเปล่าวันนี้ <laughs> ต้องรอดูนะครับไปหาที่นั่งกันนะครับวันนี้วันอาทิตย์คนเยอะด้วยเนี่ยขาที่เรากลับมาแล้วนะ บรรยากาศก็อย่างนี้เลยนะคนร่มมาก ผมว่าโอเคอยู่นะทุกคนถ้าใครจะหาสถานที่พักผ่อน หย่อนใจเนาะแถวหาดระยองก็แนะนำที่นี่อีกที่หนึ่งนะครับทุกคนหาดสวนสนระยองมันจะร่มอย่างนี้เลย ร่มทั้งวันแหละนะครับเล่นน้ำได้ด้วยนะฮะ ปิ้งย่างได้ด้วยสำคัญนะครับมีอาหารทะเลสดขายด้วยครบเลยที่นี่ บรรยากาศก็อย่างนี้เลยตอนนี้ 8:30 นะทุกคน 8 โมงเช้า ร่มรื่นเลยเดี๋ยวไปหาที่นั่งกันนะฮะบริเวณเลียบชายหาดถนนก็แถวสวนก็มีร้านค้ามาขายเรื่อยๆนะทุกคนนี่ เป็นรถซาเล้ง
ป้าอยากนั่งตรงไหนป้าดูสิ
นี่ครับเดี๋ยวถึงหน้าสวนพฤกษศาสตร์แล้วนะ
หาไม้ผูกปงผูกเป
เดี๋ยวจะหาที่นั่งกันก่อนนะครับ น่าจะตรงต้นไม้ใหญ่นี่แหละ เนี่ยบรรยากาศก็จะมีร่มอย่างนี้ทั้งวันเลย บรรยากาศร่มรื่นมากๆก็คือนั่งได้ทั้งวันนะครับหาดสวนสน เดี๋ยวผมจะพาเดินดูสวนพฤกษศาสตร์บ้านเพนะครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะคร่าวๆเนาะนะครับ นี่ฮะก็อยู่ตรงข้ามทะเลเลย นะฮะ หาดสวนสนอยู่ตรงนี้ สวนพฤกษศาสตร์ก็อยู่ตรงข้ามเลย นะฝั่งตรงข้ามเลยเนี่ยเดินข้ามถนนมาก็เจอเลย ป่าในเมืองสวนพฤกษศาสตร์บ้านเพ บรรยากาศก็ร่มรื่นนะฮะ นี่ฮะมีอัตราค่าบริการด้วย ติดต่อสอบถามตรงนี้นะทุกคน ทางเข้ามาก็เจอเลยนะนี่ฮะทะเลตรงโน้นติดต่อสอบถามตรงนี้เลย ก็จะเป็นพื้นที่กว้างๆอย่างนี้เลย ตรงนี้จะเป็นบ้านพักนะฮะเป็นพวกบ้านพักสนามหญ้าก็สามารถกางเต็นท์ได้ นี่ฮะโซนบ้านพักแล้วก็สนามหญ้านี่จะเป็นกางเต็นท์ นี่ฮะบรรยากาศอย่างนี้เลยนะ ตอนนี้คือลานกางเต็นท์นะทุกคนสามารถกางได้นะครับ หรือยังไงก็สอบถามเจ้าที่อีกทีหนึ่งก็ได้นะ มันก็จะติดทะเลอย่างนี้เลย เป็นสนามหญ้าแล้วก็ทะเลตรงโน้นเลยหาดสวนสนยาวๆเลยนะฮะ หาดสวนสนในความยาวทั้งหมดก็จะประมาณ5 กิโลเมตรนะฮะทุกคนก็เริ่มจากโลตัสบ้านเพเนาะนะครับยาวๆเลย วันอาทิตย์ก็จะคึกคักหน่อยวันนี้นะฮะวันที่ผมมา ภายในสวนพฤกษศาสตร์ก็จะร่มรื่นมากๆทุกคนนะฮะตรงนี้เป็นห้องน้ำ ทางเข้าจะมีหลายทางนะทุกคนทางเดินเข้ามา ผมสังเกตดูประมาณ 3-4 จุดนี่แหละทางเข้ามาในพื้นที่ เนี่ยห้องน้ำแยกชายหญิงมีห้องอาบน้ำด้วย อาบน้ำ10 บาทสุขา5 บาทนะทุกคนมีทิชชู่ให้ ขายด้วย ห้องน้ำก็มีมา 2-3 จุดเท่าที่ผมสังเกต บ้านพักก็มีลูกค้ามาพักเยอะอยู่นะทุกคน นี่ฮะโซนบ้านพักด้านใน ตรงนี้ก็มีห้องน้ำบริการด้วย เขาจะมีตู้ให้หยอดนะห้องน้ำ5 บาทอาบน้ำ10 บาท เหมือนว่าบำรุง รักษาสถานที่เนาะนะครับมีตู้ให้หยอดอยู่ นะฮะจะมีนักท่องเที่ยวมากางเต็นท์ด้วยตรงโน้น บรรยากาศร่มรื่นนะทุกคนที่นี่ โอเคอยู่นะตรงนี้ก็มีห้องน้ำด้วยเดินมันจะสุดแล้ว ตรงนี้ห้องน้ำใหญ่ตรงนี้ห้องน้ำเล็ก ตรงนี้ก็เป็นบ้านพักอีก อ๋อโอเคเลยอยู่ริมทะเลเลยนะทุกคน นี่ฮะบรรยากาศ สวนพฤกษศาสตร์บ้านเพคร่าวๆเนาะนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้ง แปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะฮะรายละเอียดที่พักต่างๆเนาะนะครับจะได้ติดต่อสอบถามทางเพจของเขาโดยตรงเลย เนี่ยบรรยากาศก็ร่มรื่นเลยที่นี่ สวนพฤกษศาสตร์บ้านเพหาดสวนสนครับ